เจ็ด เจ็ด
เดี๋ยวก่อนด้วย
เจ็ด
ขอให้มีความสุขนะคะขอให้เก่งๆขอให้เป็นเด็กดีขอให้เป็นเด็กน่ารักแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ
ไหว้กำแพง
เฮ้ย
เป็นลมไหม
ว้าย น้ำลูกไป
น่ารักกันดีนะฮะ
ถือไว้
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
ไว้อย่าไปสอดมือ ถือไว้ค่ะในมือน้องนั่นแหละวางไว้
ถือไว้
ท่านผู้ชมครับ
ไม่ต้องพนมมือเอาแค่นี้แหละ
สังคมใบนี้จะดีได้ถ้าเกิดเรามีครอบครัวที่อบอุ่น รากฐานต้องมาจากครอบครัวกันก่อนครับคุณผู้ชมครับ
เบอร์
ต้องคอยบรรดา
หนูดูว่าไม่น่าใช่
เป็นพิธีกร
ขอให้มีความสุขนะคะ
พี่ตั๊ก ไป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 
เยี่ย
แม่ของพี่ตั๊กนี่
ได้ฮะ
ไปพี่ตั๊กไปพี่ตั๊กไปก่อนผู้อาวุโส
เอามันรถป้าก่อนเหรอ
ได้ครับ
ฮะ
รถป้าด้วย
นี่แหละ ไปไปพี่ตั๊กป้าด้วย
สองป้าก็เด็กอะไรกัน
เออสองป้า
ป้ามา
สองป้านี่ครับผม
เออ
ยังไม่จบพิธีนะฮะ
ขอให้โบมีความสุขมากๆนะโบเป็นคน
นะครับ
กตัญญูต่อพ่อแม่ต่อผู้มีพระคุณเนี่ยโบต้อง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแน่ๆ รักคนอื่น ด้วยคนอื่นถึงจะรักโบเยอะๆแต่ส่วนมากโบก็เป็นคนอย่างนี้เป็นคนน่ารักมาก มีความกตัญญูรักแม่รักพ่อแม่รักพี่น้อง
และในวันนี้ นะครับคุณป้าก็เลยจะบอกนะฮะว่าจะขอยกบ้านหลังนี้ให้กับน้องโบครับ
เฮ้ย
ยกให้ตั้งนานแล้วค่ะแต่ก็ปกติก็
ครับ
ให้เจริญเจริญนะคะให้สวยๆทุกวันค่ะ
คือโบ คือบ้านป้าเนี่ยส่วนมากก็
จ้า
ครับ
หลานๆจะมาอยู่กันค่ะมาอยู่อยู่แล้วเพราะว่า
เอามาอยู่อยู่แล้ว
ครับ
พี่มีลูกชายคนเดียวก็อยู่ที่ไซโยกไม่ได้มาอยู่ที่นี่
ค่ะ
โอ้โหลูกชาย อยู่ไกลมากเลยนะฮะ
ไม่ไกลค่ะก็
ไซโยกนะ
ไซโยกไกลเหมือนกัน
กิโลเมตรของไซโยก
เลี้ยงผมดีกว่านะฮะ
อ่ะและในวันนี้นะคะพี่ตั๊กของเราก็อยากจะมาทำพิธีขอขมาแม่บ้าง
ครับ
ทำอะไรผิดบอกเขา
ฮะ
ทำอะไรผิดบอกแม่
ตั้งแต่เล็กจนโต
ผมก็ขอนะครับผม ให้คุณแม่และคุณป้านะฮะมีแต่ความสุขมีความเจริญนะครับผมทำอะไรก็ขอให้สำเร็จในชีวิตนะครับผมสาธุครับ
เช่นกันนะ
ให้พรผู้ใหญ่ด้วยโอ้โหเก่ามากเลยเนี่ยโธ่
ให้คุณตั๊กเจริญเจริญนะคะ
งงกับพี่เหลือเกิน
ครับ ขอบพระคุณครับคุณแม่
กันเลย
ด้วยกัน
ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ
ครับน้ำเย็นมากเลย
ขอให้
ค่ะให้
ตัวเล็กแข็งแรงแข็งแรงเรียนเก่งเรียนเก่ง
ให้ตั๊กเจริญรุ่งเรืองนะเจริญรุ่งเรืองในที่
ให้น่ารักน่ารัก
ขอให้คุณครู
มีงาน
ทุกวันค่ะ
นะคะ
ขอบพระคุณครับ
มีงานเข้าเยอะ
น้ำเย็นมากเลย
แม่แค่นี้ก็ไม่มีเวลาแล้วมางานเข้าอะไรอีกไม่เอา
ๆเย็นมากเลย